ในวันนี้นะคะทางองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหมากนะคะโดยสำนักงานปลัดได้พาเจ้าหน้าที่นะคะของศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์น้ำนะคะซึ่งศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์น้ำของเรานะคะ อยู่ภายใต้การดำเนินงานของท่านนายกภัคเอื้ออิศสอนสังนะคะขณะนี้ทางศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์น้ำได้ทำการเพาะพันธุ์กุ้งก้ามกรามนะคะก็นอกเหนือจากการเพาะเลี้ยงพันธุ์กุ้งก้ามกรามนะคะตามนโยบายของท่านนายกนะคะมีนโยบายเพาะเลี้ยงปลาขี้ตังนะคะแล้วก็อย่างอื่นร่วมด้วยนะคะเพื่อที่จะนำ ประสบการณ์ที่ได้รับในวันนี้นะคะไปต่อยอด ที่ศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์น้ำของเรานะคะ
นายภูมิพันธ์แท้หลวงครับเป็นนักวิชาการประมง ประจำศูนย์วิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมสัตว์น้ำชายฝั่ง ทางอบต.เกาะหมากก็ได้มา ดูงาน เรื่องการเพาะพันธุ์ปลาขี้ตังนะครับ
ในนามผู้ประสานงานของศูนย์วิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมสัตว์น้ำชายฝั่งนะคะพี่กฤษณาองค์อาจนักวิชาการประมงชำนาญการนะคะ
มนการจนาราชนะคะ เป็นพนักงานผู้ช่วยอยู่ในโรงปลานี้นะคะ
ซึ่งขั้นตอนแรกนั้นเราจะต้องมาคัดแยกพ่อแม่พันธุ์ก่อนเป็นการแยกตัวผู้กับตัวเมียซึ่งเราดูจากลักษณะภายนอก สามารถแยกได้นะครับ ของปลา
ถ้าเราสังเกต หน้ามัน อันนี้จะหักอันนี้จะแหลม ตัวเมียจะแหลมนะครับ
อ๋อ
ตัวผู้หน้ามันจะหักสังเกตดู
ดูที่ปากใช่ไหมครับปากมันเลยตรงปาก
ดูที่ปาก แล้ว ถ้าจริงๆงั้นถ้ามันเป็นรุ่นเดียวกัน
ครับ
ขนาดมันก็จะต่างกันแล้วอันนี้มันคนละรุ่นกันแต่มันใช้
อ๋อ ระหว่างตัวผู้กับตัวเมียอะไรโตเร็วกว่ากันนะครับพี่
ตัวเมียครับ
ตัวเมียโตเร็วกว่าอ๋อครับ
ตัวเมียจะโตเร็วกว่า
แต่หลังจาก
อ๋อ
กล้องมองเห็นไหมครับ
มองเห็นไหม
ความแหลมกับความป้าน
เราจะทำการฉีดฮอร์โมน โดยใช้ฮอร์โมนสังเคราะห์ LH RHA+ ผสมน้ำเกลือ ฉีดให้กับแม่พันธุ์เพื่อเร่งการตกไข่ของปลาขี้ตังตัวเมีย
ครับ
และหลังจากนั้น เรา 35 ชั่วโมง เราจะ นำไปผสมกับน้ำเชื้อตัวผู้ จากเราแยกปลาตัวเมียได้แล้ว เราจะทำการ cannulation หรือการใช้ท่อสอดเข้าไปในช่องเพศ โดยใช้อุปกรณ์
อ๋อ
2 อย่าง โดย ทำการทดลอง
อ๋อเช็คไข่
สุ่มไข่ขึ้นมาดูว่าถึงระยะที่พร้อมจะผสมเทียม สอดท่อเข้าไปในช่องเพศ
ช่องมันจะมีอยู่3ช่องมันจะมีช่อง ขี้
ช่องถ่าย
จะเราพูดอย่างนี้
ครับ
ช่องอุจจาระมันอะ
ครับ เอาแต่
แล้วก็ช่องกลางเราต้องเสียบให้เข้าช่องกลางครับ
อ๋อหมายถึงข้างในมัน
มันจะมี 3รู
ข้างในมันใช่ไหมครับในตัวมันนะ
แล้วรูเราต้องเสียบให้เข้ารูกลางอะ
อ๋อ
ถ้าเราเสียบผิดรูมันจะดูดไม่ออก
ลักษณะไข่ที่ดีนะครับ จะต้องร่วนและก็ไม่มีไขมันปน
ก็ได้หรือเราจะ2คนถ้า2คนเส้นแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะแตกออก
อ๋อมันก็จะ
จากนั้นเราก็ <coughs> พอน้ำเชื้อมันจะอยู่ได้ไม่เกิน5นาทีครับ
ตัวเมีย อ๋อ
ให้พ้นขึ้นมานี่มันจะมีเส้นอยู่ใช่ไหม
ครับ อ๋อครับครับ
เราฉีดให้ บริเวณเนี้ยตรงไหนก็ได้
อ๋อ
ให้เหนือเส้นข้างลำตัวขึ้นไป
เป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกทีละตัว
อืม
ไม่ต้องแรงนะ
แรงเกินแรงเกิน ไม่นะ